เรื่องเงินเงินทองทองนี่ก็เหมือนกับสุขภาพร่างกายของเราเลยนะครับ คือต้องคอยดูแลให้ฟิตให้แข็งแรงอยู่เสมอ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนสำคัญจาก The Money Coach กันครับว่าจะทำยังไงให้สถานะการเงินของเราแข็งแกร่งขึ้นมาได้ มาเริ่มกันที่คำถามที่เชื่อว่าโดนใจใครหลายๆคนเลยนะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเราหาเงินได้มากขึ้นทุกปีนะ เงินเดือนก็ขึ้น แต่ทำไมทำไมไม่เคยรู้สึกว่ารวยขึ้นเลยสักที เงินเก็บก็เท่าเดิม บางทีแย่กว่าเดิมอีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนี่แหละครับคือคำตอบของทุกอย่าง กุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเรารู้จักจัดการเงินที่หามาได้ดีแค่ไหนต่างหาก เพราะถ้าแค่มีเงินเยอะๆ แล้วจะรวยได้จริง คนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งป่านนี้ก็คงเป็นเศรษฐีกันหมดแล้ว แต่ในความเป็นจริงเป็นยังไงครับ ส่วนใหญ่กลับไปจนเหมือนเดิม จริงไหมล่ะครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มจากการเป็นคุณหมอกันก่อนเลย มาวินิจฉัยกันดูหน่อยสิครับว่า ไออาการที่ว่าเนี่ย ไอกับดักทางเงินที่ทำให้เราไปไหนไม่รอดสักที มันมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ สาเหตุหลักๆ เลยมันมาจากกฎที่เรียกว่ากฎของพาร์กินสันครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ไม่ว่ารายรับเราจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนก็ตาม รายจ่ายมันก็จะพองตัวตามขึ้นไปจนเต็มเพดานรายรับของเราได้เสมอ นึกภาพตามนะครับ พอเงินเดือนขึ้นปุ๊บ โทรศัพท์เครื่องใหม่ต้องมา บุฟเฟ่ต์มื้อที่แพงขึ้นต้องมี มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ ตัวการสำคัญเลย พอวินิจฉัยเจอสาเหตุแล้วก็ถึงคิวของการตรวจสุขภาพการเงินกันบ้างครับ เหมือนไปโรงพยาบาลเลยนะฮะ ต้องเอ็กซเรย์ต้องดูผลเลือดกันหน่อย ว่าตอนนี้ร่างกาย เอ้ยสถานะการเงินของเราเป็นยังไงกันแน่ และจุดที่ต้องทำความเข้าใจใหม่หมดจดเลยก็คือคำว่าทรัพย์สินกับหนี้สินครับ ลืมเรื่องยากๆทางบัญชีไปก่อนเลยนะจำง่ายๆแค่นี้พอครับ ทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่เอาเงินเข้ากระเป๋า ส่วนหนี้สินคืออะไรก็ได้ที่ดึงเงินออกจากกระเป๋า แค่นี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้แหละครับ คือจุดที่หลายคนอาจจะเอ๊ะ ขึ้นมาในใจ แล้วบ้านที่ผ่อนอยู่ล่ะ รถที่ขับอยู่ล่ะ มันคือทรัพย์สินไม่ใช่เหรอคำตอบตามนิยามเมื่อกี้ก็คือ ไม่ใช่ครับเพราะบ้านที่เราอยู่เอง มันดึงเงินค่าผ่อนออกจากกระเป๋าทุกเดือน รถยนต์ส่วนตัวก็เหมือนกัน มีแต่ดึงเงินออกไป ทั้งค่าผ่อน ค่าน้ำมัน ค่าซ่อม ดังนั้นในทางกระแสเงินสดแล้วมันคือหนี้สินครับ การเข้าใจจุดนี้ให้เคลียร์เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะ ตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็มารับยา เอ้ย รับใบสั่งยากันต่อเลยครับ ข้อแรกที่ต้องทำเลยนะ คือการสร้างนิสัยการออมครับ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงด่วนมากน่ะนะครับ เพราะดูตัวเลขนี้สิครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขของคนไทยที่ไม่มีเงินออมเลยแม้แต่บาทเดียว โอ้โห เกินครึ่งประเทศนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่า เรื่องนี้มันรอไม่ได้แล้วจริง แล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะออมได้สำเร็จ หลักการสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เงินที่มองไม่เห็น คือเงินที่ไม่ได้ใช้ มันคือเรื่องจริงเลยนะ นึกถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสิครับ ที่บริษัทหักไปก่อนเราจะเห็นเงินเดือนซะอีก เราเลยไม่รู้สึกว่าเสียอะไรไป นั่นแหละครับ เราต้องทำแบบนั้นเลย วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับทำตามนี้เลยนะ หนึ่ง. ไปเปิดบัญชีใหม่ บัญชีนี้มีไว้เก็บอย่างเดียวห้ามแตะ สอง. ตั้งโอนเงินอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีนี้ สาม. ตั้งเวลาโอนให้เป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากเงินเดือนออก อันนี้สำคัญมากนะฮะ และ สี่. เริ่มต้นง่ายๆก่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แล้วบัญชีนี้ย้ำเลยนะทำให้มันถอนยากที่สุด ไม่ต้องทำบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ต้องทำแอป นี่แหละครับคือการจ่ายให้ตัวเองก่อนที่ work ที่สุดแล้ว โอเค พอมีกรอบป้องกันเป็นเงินออมแล้ว ก็ถึงเวลาไปจัดการกับศัตรูตัวฉกาจของใครหลาย ๆ คน นั่นก็คือหนี้สินครับ มาดูแผนการรักษากันดีกว่าว่าจะจัดการมันอย่างฉลาดได้ยังไง ก่อนอื่นเลยมา checklist กันหน่อยว่าสถานการณ์ของเรามันเข้าขั้นวิกฤตแล้วหรือยัง ถ้ามีอาการข้อใดข้อหนึ่งใน สาม ข้อนี้ คือสัญญาณสีแดงเลยนะครับ หนึ่ง. จ่ายบัตรเครดิตแค่ขั้นต่ำตลอด สอง. ยอดผ่อนหนี้ทั้งหมดรวมกันเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ และข้อ สาม ซึ่งอันตรายที่สุด คือการหมุนหนี้ กู้บัตรใหม่โปะบัตรเก่า ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ต้องหยุดทันทีเลยนะครับ และไม่ว่าแผนการจะดีเลิศแค่ไหน มันจะไม่มีวันสำเร็จเลยครับ ถ้าเรายังไม่ทำสิ่งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปลดหนี้ก็คือ หยุด หยุดสร้างหนี้ใหม่เดี๋ยวนี้ เพราะมันก็เหมือนเราพยายามวิทน้ำออกจากเรือที่รั่ว แต่มืออีกข้างก็ยังเจาะรูเพิ่มอยู่ มันไม่มีทางหมดหรอกครับ ต้องอุดรูก่อน ต้องหยุดให้ได้ก่อน พอหยุดได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการยอมรับความจริงครับ เราต้องกล้าหาญรวบรวมใบแจ้งหนี้ทุกใบ แล้วเอามากางดูเลย list ออกมาให้หมดแบบนี้ ชื่อหนี้อะไร ยอดเหลือเท่าไหร่ จ่ายขั้นต่ำเดือนละกี่บาท หลายคนไม่กล้าทำขั้นตอนนี้เพราะกลัว แต่เชื่อเถอะครับว่าการไม่รู้สถานการณ์ที่แท้จริง มันน่ากลัวกว่าเยอะ พอเห็นภาพรวมแล้วก็มาถึงกลยุทธ์การรบครับ วิธีที่ work มาก ๆ เลยนะคือ หนึ่ง. หนี้ทุกตัวให้จ่ายแค่ขั้นต่ำไปก่อน สอง. เงินที่เหลือทั้งหมดที่เราหามาได้ทุ่มไปที่หนี้เป้าหมายเบอร์หนึ่งตัวเดียวเลยโปะเข้าไป สาม. พอหนี้เบอร์หนึ่งหมดปุ๊บ ให้เอาเงินก้อนใหญ่ที่เราเคยจ่ายหนี้ตัวที่หนึ่งเนี่ยทั้งหมดเลยนะ ไปรวมพลังกับเงินที่จ่ายหนี้เบอร์ สอง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วิธีนี้เรียกว่า สโนว์บอล หรือลูกบอลหิมะ พลังทำลายล้างมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับ พอเราเริ่มออมเงินได้ เริ่มจัดการหนี้เป็นระบบ ทีนี้เรามาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าว่า เป้าหมายปลายทางหรือการมีสุขภาพการเงินที่ฟิตเปรี๊ยะเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง คำว่า money fitness ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันจะตั้งอยู่บนเสาหลัก หก ต้นนี้ครับ คือต้องมีสภาพคล่องที่ดี ต้องมีมีหนี้บริโภคแย่ๆกวนใจ ต้องมีการป้องกันความเสี่ยง มีประกันที่เหมาะสม มีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อไว้อย่างน้อยสัก หก เดือน ต้องจัดการเรื่องภาษีอย่างถูกต้อง และที่สำคัญคือต้องมีเงินทุนสำหรับใช้ชีวิตตอนเกษียณด้วย ถ้ามีครบทั้ง หก ข้อนี้บอกเลยว่านั่นคือความสบายใจทางการเงินของจริงเลยครับ และสุดท้ายอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่า วันนี้สุขภาพการเงินของเราอยู่ในระดับไหน เรามีเสาหลักครบทั้ง หก ต้นแล้วหรือยัง หรือยังขาดต้นไหนไปบ้าง เพราะการเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือการยอมรับความจริง และรู้ว่าตอนนี้เรายืนอยู่ตรงจุดไหนนั่นเองครับ